นี่ค่ะ รีวิวสตรอเบอรี่ที่มุกดาหารนะคะ นี่กิโลละสามร้อยค่ะ นี่ ลูกใหญ่ไซส์ big เหมือนกันนะคะ อืม ถุงนี้สามร้อยบาทค่ะ ถุงนี้สามร้อยบาท แถมผงบ๊วยด้วยนะ แถมผงบ๊วยด้วย ตรงที่เราไปซื้ออะได้แต่สตรอเบอรี่นะคะ ไม่ได้แถมผงบ๊วยค่ะ นี่ก็จะเก็บไว้กินได้นานนะคะ หมายถึงว่าถ้าแบบนี้ ก็วางไว้ข้างนอกแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแดงขึ้นมาเอง ไม่เกินตอนเย็นนะคะ นี่ สตรอเบอรี่มุกดาหารค่ะ ถูกกว่าที่ท่องเที่ยวที่เราไปอีกนะคะ เผื่อมีคนสนใจค่ะ สตรอเบอรี่มุกดาหารลูกใหญ่ไซส์ big เหมือนกัน แถมผงบ๊วยด้วย นี่ค่ะ สองลูกเต็มฝ่ามือแล้ว สตรอเบอรี่ที่มุกดาหารนะคะ กิโลละสามร้อยบาทเอง แถมผงบ๊วยด้วยสองถุงเลยหนึ่งโล ได้เยอะกว่า <laughs> ได้ ได้เยอะกว่าตรงที่เราไป แต่ว่าไม่ได้ feel ในการได้ชื่นชมที่สวนนะคะ